อ้าววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจอดรถตากแดดจะส่งผลเสียยังไงกับรถบ้าง แล้วมาดูอย่างแรกเลยก็คือแอร์มันจะทำงานหนัก เพราะว่าเมื่อเราจอดรถตากแดดอ่ามันจะเกิดความร้อนสะสมภายในรถอาจจะทำให้เวลาเราเข้ามาในรถเนี่ยพอเราเปิดแอร์เนี่ยเราต้องเร่งให้สุด มันจะเสี่ยงต่อการรั่วไหลของอาตามข้อต่อต่างๆ ของท่อแอร์เนี่ยแหละ ต่อมาก็เป็นเรื่องของสีรถนะ ถ้าเราจอดตากแดดนานๆสีรถมันก็จะหมอง อันนี้เราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว แล้วก็ต่อมาน้ำมันเครื่องมันจะเสื่อมเร็วกว่าปกตินะ ด้วยอาการที่มันร้อนส่งผลให้อ่าสมรรถนะของน้ำมันเครื่องเนี่ยมันลดลง แล้วก็ข้อต่อไปก็คือแบตเตอรี่มันจะเสื่อมเร็วกว่าปกติ ถ้าเราจอดรถตากแดดเนี่ยนานๆเนี่ยในอุณหภูมิที่มันสูงเนี่ยใต้ฝากระโปรงรถมันไม่สามารถอ่าระบายอากาศได้นะ มันจะส่งผลทำให้แบตเตอรี่บวมได้ ก็ต่อมายางรถยนต์อาจจะเสียหายไม่ว่าจะเป็นยางรถลูกยางหรือว่าขอบยางลูกยางต่างๆเนี่ยถ้าโดนความร้อนเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันอาจจะเสื่อมสภาพได้ต่อมาฟิล์มรถก็จะเสื่อมเร็วก็สังเกตได้จากสีของฟิล์มเลยจะเปลี่ยนจากอ่าสีธรรมดาปกติของเราเนี่ยเป็นสีออกม่วงๆแล้วต่อมาชิ้นส่วนภายในก็จะแห้งกรอบเช่นคอนโซลหน้าพวงมาลัยเบาะยิ่งถ้าเป็นเบาะหนังนะก็จะแห้งกรอบแล้วก็ถ้าเป็นเบาะผ้าก็จะดูซีดกว่าปกติเลยแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีการดูแลรถที่จอดตากแดดให้นะครับ